โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะอยู่กับผม Mister P Gamer กันอีกแล้วนะครับผม หลังจากความเดินตอนที่แล้วที่เราอยู่ตรง สัญลักษณ์ซาตานตรงนี้นะครับผม นะครับผมเรามาเริ่มจากความเดินตอนที่แล้วนะครับผม ที่เราได้ไอ้ตุ๊กตาตัวนี้มาหนึ่งตัวนะครับผมเพื่อมาบูชายัญซาตานตรงนี้ นะครับผม นะแล้วก็ได้รูปภาพหลังจากที่มันเขียนว่า เล่นกับฉันนะครับผม ความเดินตอนที่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้เราให้หาตุ๊กตาให้ครบสามหรือไม่ก็สี่ตัวนี่แหละนะครับเพื่อมาทำบูชายัญ แต่ถ้าพูดถึงรูปภาพแล้ว มันยังเหลืออีกสองรูปภาพที่เหลือนะ แต่รูปภาพสองภาพที่เหลือนั้นมันอยู่ไหนล่ะ นะครับผม ตอนนี้เราจะออกไป ตามล่ากันนะครับผม วันนี้ผมขออนุญาตอัดคลิปยาวถึง ห้าสิบนาทีเลยก็แล้วกันนะ ถ้าจบตรงไหนผมก็จะเบรกตรงนั้นแต่ถ้ามันจบในเรื่องเกมนี้เลยผมก็จะ โอเคครับไม่มีอะไรปฏิปต่อแล้วนะก็จะไปภาคอื่นต่อแล้วนะ เฮ้ย โอ้ my god ประตูเปิดเองนี่นะ โอเค มึงมาอย่างงี้เลยวะ เฮ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน ว่าไงสวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานนะตั้งแต่ภาคที่แล้ว โอเคครับผมผมผมไม่มองคนแล้วครับผมไปแล้ว ไอ้นี่ก็เหมือนเดิมนะไอ้ตรงนี้ ผมจะไม่คุยกับมันแล้วเพราะว่ามันยิ่งคุยยิ่งนาน เฮ้ยข้างหน้าคืออะไร อยู่ได้กูเตรียมตัวตายเหรอ ไอ้เหี้ยอะไรวะ โคตรหลอนเลย เฮ้ย โคตรหลอนเลยตรงนี้ทุกคน ไม่รู้จะพูดว่าไงดี เดี๋ยวเราเราได้รูปภาพอันที่สองมาแล้ว ให้เราไปไหนต่อวะ เฮ้ย เฮ้ย แหมมีจัสแกร์หลอกผมด้วยนะ ฝั่งนี้มีอะไรไหมเนี่ย เหมือนเดิมอะห้องนี้ รู้สึกว่ามันหลอนกว่าเดิมนะ เอาละครับ ใจพร้อมใจพร้อมเราทำได้ กูวิ่งนะ เจออีกอันหนึ่งฮะ แล้วต่อไปเราก็พร้อมไปต่อแล้วใช่ไหม กูพร้อมแล้วแหละ กูว่าอันสุดท้ายเนี่ยแม่งโคตรหลอนน่าดู อันนี้เปิดไม่ได้แล้วทุกคน ทำไงดีวะ สงสัยต้องเดินเข้าไปแล้วล่ะ เดินเข้าไปกับความมืด อ้า มีผีมาตบผมด้วย เออ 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 เฮ้ย อีผีเด็ก ตอนนี้เหรอ หนึ่ง สอง เราขาดอีกตัวหนึ่งเหรอ มาครับไอ้รอบนี้ เหมือนเดิมอีกแล้ว รอบนี้แขนไม่ต่อแล้ววะ เออ มันเอาอีกแล้ว ไอ้นี่มันเอาอีกแล้วทุกคน เฮ้ย ไอ้นั่นหายอ่ะ มึงตายแล้วเหรอเพื่อน เฮ้ย มันหายไปไหนอ่ะ มึงอีกแล้วใช่ไหม โคตรหลอนเลยอ่ะทุกคน เออ แม่งโคตรหลอนจริงตรงนี้ หลอนใช้ได้เลย ยังหลอนนะตรงเนี้ย ผมว่านะ ทำไมห้องน้ำมันใสกว่าเดิมวะ ทำไมตอนนั้นมันมืด แต่บ้านมันดูเก่าๆแล้ว เนี่ยตุ๊กตาสุดหลอนของเราตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้ว ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ตั้งแต่ภาคหนึ่งดิ อี พี หนึ่ง แล้วก็มาจากเรียพอร์ทัลด้วยนะ มา ไปแล้ว อ๋อ กูตายได้ไง เฮ้ย มึง เอ้า what the fuck ตายคือเริ่มใหม่เลยอ่ะทุกคน โอ้โห เอาว่ะ ตายคือเริ่มใหม่เลยอ่ะทุกคน เกมมันโหดร้ายมากเลย ตายคือเริ่มใหม่ โอ้ย มันเหนื่อย แต่ตรงนี้ผมก็ไม่สนละ มันทำกับผมมาเยอะไอ้ตรงนี้ ไม่สนทุกอย่างละ เป็นเพราะมึง ไอ้ตุ๊กตาสุดหลอน ไอ้ห้องนี้ก็เหมือนเดิม ไปพร้อม ตอนนี้ก็ก็เดินทาง เราโดนเราโดนมันไม่ได้อะ เราต้องทำไงอะ นี่เราต้องทำไงอะทุกคน เดี๋ยวบอกว่าผมต้องรอให้มันสุดทางก่อนแล้วมันใจนี่ อ่า หายไปแล้วผี แล้วเบ็ดผมก็เหลือก้อนเดียวเหมือนเดิมอ่ะ ทำไงได้แบตมันหมดแล้วอะ ตุ๊กตาอีกตัวหนึ่งมาแล้ว เหลือแบตก้อนเดียวแล้ว มันไปไหนต่อได้อะทุกคนเราต้องไปทางนี้อะ โอเคผมพร้อมแล้วแหละเพื่อที่จะโดนความหลอน ตรงนี้มีอะไรไหมอะไม่มีอะ โอเค ใจพร้อมใจพร้อมวิ่งนะฮะ เฮ้ยมันมีทางต่ออีกอะทุกคน มาอีกไหม ไม่น่าจะมาแล้วนะทุกคน อันนี้ล็อกเหมือนเดิมนะแสดงว่าผมต้องวิ่งตรงไปเลยโอ้ โอ้โหมาใกล้สักขนาดนี้ ไม่ต้องมาหลอกผมก็ได้ ตอนนี้ตุ๊กตาครบสี่ตัวแล้วแหละ ได้แบตเตอรี่เพิ่ม แล้วก็อะไรเนี่ย คู่มือบูชายันเหรอ โอเค อันนี้หรือเปล่าวะ อันไหนผมก็ไม่รู้นะ อื้อหือสัญลักษณ์บูชายันนี่เหมือนเดิมเลยแล้วกันนะเนี่ย เฮ้ย เปิดออกมาเป็นป่าครับผม เป็นป่าเลยวะ ข้างหน้ามีผีมายืนรอเราแล้ว อือหือ กลายเป็นพื้นที่สว่างเนี้ย สว่างชั่วคราวครับผม ไปทางไหนดี อ๋อเราต้องเดินตามไอ้นี่ไป ไปทางนี้เหรอ เสียงอะไรอ่ะ มีเสียงอีกาด้วย โอ้ my god เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย เอ้า กูตายเฉย โอ้โห อะไรวะ แสดงว่าเจออันนี้ไม่ดีครับ ต้องไปทางอื่นแล้วล่ะ โอ้โห ขวาร้ายครับผม เริ่มใหม่อีกรอบนึง ผมพร้อมแล้วล่ะ มา หาย มันหลอกหลอกล่อผมไปทางขวาใช่ไหม แต่ตอนนี้ผมจะไม่ไปเลย ผมจะไปทางซ้าย
I lost my best friend to twenty-three. She left her body in Harvard.
อ้าเหมือนเดิมครับผม แสดงว่าผมต้องพาไปตามที่ไอ้ผีตัวนั้นมันบอกครับผม ก็คือทางขวาแล้วก็ซ้าย ขวาซ้ายเนาะ กลับมาอีกรอบหนึ่ง ทีนี้ผมก็รู้แล้วว่าอาริสมันบอกผมมาทางนี้ ผมก็จะไปทางนี้แล้วกัน นะ ทางที่มีสีดำคือ game over ทันทีครับผม แล้วมาทางนี้ จะไปทางไหนดี ขวาร้ายซ้ายดีผมไปซ้ายดีกว่า ทำไมฝนมันตกอ่ะ เฮ้ย ที่นี่มัน โลงศพ เต็มเลย ถ่ายโลงศพก่อน คืออะไรอ่ะ อะ โดนหมากัดตาย เอาเราตื่นขึ้นมาแล้ว นี่มันคือความฝันใช่ไหม สุดท้ายกูก็ได้แบตคืน
หิวตีนวัยรุ่น
โอ้ วัยรุ่นอีกแล้วอ่ะทุกคน ตรงนี้แอบได้นะ ผมเริ่มรู้ความจริงแล้ว น่าจะจบหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ อันนี้คืออะไร สี่ห้า สี่ห้าฮะ สี่ห้า สี่ห้า โหมืดมากนะ
จะโดน
โอ้ย สองหนึ่ง โอ้ย เฮี้ยนจังวะ
ที
เออ ผีหายไปแล้ว โอ้ ลูกบอลนี้ก็มาเหมือนเดิมฮะ กูนี่หลอนใช้ได้ หลอนใช้ได้เลย สี่ ห้า สอง หนึ่ง เอาไม่ใช่เหรอ สอง หนึ่ง ห้า สองอ่ะ เอ๊ะ โอ้โห สองหนึ่งสี่ห้าตั้งหากเราวัยรุ่น มันให้เราไปไหนอ่ะ
โปรดเอาส้น
อุ้ย อุ้ย วัยรุ่นอีกแล้ว ทำไมวัยรุ่นมันเยอะจังวะ เปิดไม่ได้เหรอ ห้องนี้เหมือนเดิมฮะ ไม่มีอะไร เออ ไอ้ผีเลว ไหนว่ามึงจะช่วยกูไง เออ ตาย มา ผมพร้อมแล้ว เฮ้อผมไม่กลัวมึงแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย สี่ห้า ทำอะไรผมไม่ได้หรอก ผมรู้แล้ว ไอ้ตรงนี้ อื้อหือทำอะไรผมไม่ได้หรอก เฮ้ย ติดปลั๊กอะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่รู้ว่าไอ้ผีนี้ต้องไปยังไงวะ ถึงมันจะหาย เราลองกลับไปที่เดิมไหมถึงผีมันจะหาย ไอ้ห้องพอดีเช็คไม่ได้ มา ไอ้ผี เรามาวิ่งเล่นไล่จับกันดีกว่า เฮ้ย มันต้องไปทางไหนอ่ะ กูก็ไม่รู้กับมึง กูขอปิดโลมมึงอีกรอบนึงแล้วกัน มึงเล่นไม่เก่งเอง ไม่ มา แก้มืออีกรอบ วันนี้กว่าจะผ่านกูว่าผ่านให้ได้ ใช่เลย วันนี้ขอให้ผ่านให้ได้ อันนี้กูรู้แล้วแหละ เออ ไม่กลัวแล้ว ไม่ใช้ไฟแล้วรอบนี้ ผม ผมใช้ จิตสัญชาตญาณของตัวเอง อันแน่ เหมือนเดิมเลยนะเราอะ ไอ้ผีตาแดง เออชิบ เขาแสดงว่าถ้ามาทางนี้ไม่ได้แสดงว่าผมต้อง เข้าห้องนั้นเหมือนเดิมใช่ปะ น่าจะใช่แหละ น่าจะเข้าห้องนี้แหละแต่ว่าผมน่าจะ เพราะว่าทางนั้นมันไปไม่ได้แล้วมันผีมันดัก ถ้าเราจู้มันจะจู้ยังไงวะ มา ลองเข้าห้องนี้ดูตายหลายรอบเพื่อรู้ความจริง ไม่ใช่วะ ทางไหนวะ ทางไหนวะ ทางไหนวะทุกคน กูไม่อยากตายหลายรอบมัน มันระแวงโอ้โห เข้าโรงอีกแล้ว สงสัยวันนี้ลงขายออกดีมากเกินนะขายจนแบบว่าจะหมดโลกแล้วเนี่ยไม่ยอมแพ้แล้ว ไหนเราลองเข้าสักห้องหนึ่งดิ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม แสดงว่าเข้าห้องพวกนี้ก็ไม่มีอะไรเกี่ยวแสดงว่าเราลองเราลองเดินชนผีไหม เราต้องลองความรู้ความจริงทุกอย่างนะ มา รอบนี้เราจะ เดินไปหาไอ้สีแดงนี้มันคืออะไรอะ ไหนลองลองเดินมาหาสีแดงไม่เป็นอะไรวะ เอ้า เหมือนเดิม แล้วมาช่วยอะไรวะสีแดงตรงนี้มีคนว่าสีแดงตรงนี้ เดี๋ยวหาทางใหม่อะถ้าผม ผมขอตัดฉากตรงนี้แล้วกันนะไม่รู้ว่าผ่านไงอะผมขอ ไม่เฉลยแล้วกันว่าตรงนี้ผ่านไงเดี๋ยวผมขอเดินหาวิธีทางผ่านเอาเองแล้วค่อยมาบอกถ้ารู้วิธีการผ่านนะนะเพราะหลังจากผมตายหลายรอบแล้ว มาไอ้ผี มา อ่าเฮ้ยผีตายแล้วครับทุกคน ผมเคยเล่นแล้วเหรอแต่ผมลืมนะมันต้องผ่านไง เพราะไอ้ห้องพวกนี้มันไม่เกี่ยวอะไรแล้วนะ มันไม่มีอะไรแล้ว ไอ้ห้องนี้ก็เปิดไม่ได้เหมือนกันนะ ไปทางซ้ายดีกว่าไหม อืมเพราะว่าไปทางขวากลัวเจอผีมันมาดักนะ ไม่อยากตายอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยในที่สุดเราก็มาถึงทางออกแล้ว ต้องการกุญแจกันหรือ อืมกุญแจมันอยู่ไหนล่ะ โอ้กุญแจอยู่ในเนี้ย กุญแจไม่ได้อยู่ในนี้ นี่ไงกุญแจ ห้องนี้ถูกไอ้นี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว ขึ้นไปกูว่าน่าจะเจออะไรความหลอนแน่ๆเลยทุกคน อุ้ยวิ่ง อะไรตามหลังผมมาก็ไม่รู้ เฮ้ยผมเห็นแล้วผีผีตามหลังผมมาอือหือหลอน เฮ้ยหมาหมามันตามผมมาหมามันตามผมมา วิ่งวิ่งไปที่รถวิ่งไปที่รถ ไม่อยู่แล้ว อ้อ เออ ในสุดมันก็จบภาคสี่แล้วนะครับทุกคนเออ ในเรื่องภาคสี่ก็มีแค่นี้นะครับผม หลอนใช้ได้เลยครับสำหรับเนื้อเรื่องนี้ ภาค Alice Madness นะครับผม หลอนจริงๆครับภาคนี้ผมยอมรับเลย เอาล่ะครับ ผมต้องขอจบคลิปเพียงแค่เท่านี้ก็แล้วกันนะ ตอนนี้ก็คือตอนจบแล้วนะครับ มันไม่มีต่อแล้วเพราะผมเล่นหลายรอบแล้ว มันไม่มีอะไรต่อแล้วก็คือ จบแล้วจบเลยครับ มีฉากจบแค่นี้นะครับผม วันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืม ฝากกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่กันด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม